นี่จะเห็นว่าไอ้ไอ้ช่วงแสงสีส้มเนี่ยมันจะให้คือมันต้องการที่จะเราต้องการแสงสีส้มว่าไงในกรณีนี้มันจะให้แสงสีส้มผ่านได้เยอะๆใช่ไหมก่อนที่มันจะ cut off ตกลงมาเป็นเปอร์เซ็นต์ T เหลือเท่ากับเกือบศูนย์เลยนี่ครับประมาณนี้ก็เรียกว่าในเนี้ยถ้าเกิดเราไปบอกว่าเอ้ยอันนี้มันคือ cut off filter ความหมายของมันก็คือว่าจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับทีนี้ไอ้ cut off filter เนี่ยมันก็จะนิยมใช้กับอะไรใช้กับฟิลเตอร์อีกตัวหนึ่งเพื่อมาเอาไว้ทำให้ช่วง bandwidth ของแสงที่เราต้องการจะจะแยกนะครับมันมันมันแคบลงนั่นเองเนาะไอ้โทษทีครับเพื่อทำให้ตัวระบบเราเนี่ยมันมีฟิลเตอร์ที่มี bandwidth เนี่ยแคบลงนะครับยกอย่างเช่น อันนี้เขาก็เอาตัว orange filter ที่เป็นสีดำนะครับมาใช้ร่วมกับ green filter ที่เป็นสีฟ้าด้านซ้าย ตัวผลรวมมันก็จะเป็นไอ้ตัวเล็กๆที่อยู่ด้านตรงกลางเห็นไหมครับอันนี้นั่นเองเหมือนเป็น intersection ของมันนั่นแหละ กับมีเทอมอื่นๆที่อยากให้นิสิตได้ได้ทราบไว้นะครับที่ เวลานิสิตไปไปซื้อฟิลเตอร์เนี่ยก็จะเห็นอีกหลายอีกหลายคำเลย ก็ไม่ว่าจะเป็นคำว่า long pass filter short pass filter นะครับคำว่า notch filter รวมถึงคำว่า band pass filter ครับทีนี้อย่างที่อาจารย์บอกอันนี้เหมือนเหมือนเป็นคำศัพท์ terminology เฉยๆก็จะไปเร็วๆแล้วกัน ถ้า long pass filter คืออะไร long pass คือฟิลเตอร์นั้นอ่ะมันจะให้ให้ตรงที่ long wavelength อ่ะผ่านไปได้โอเคไหมแต่แต่มันจะบล็อกตัวอะไรสีฟ้าคือ long pass นะมันจะบล็อกตัวที่เป็น wavelength ต่ำๆโอเคนะครับในทางตรงกันข้าม ถ้าเวลาเราไปซื้อเขาบอกไอ้นี่คือ short pass filter นะเราไปซื้อของกับเซลล์เนี่ย short pass filter นะก็คืออะไรก็ตรงข้ามคือว่ามันจะไอ้ short pass คือให้ตัว short wavelength อ่ะผ่านไปได้โอเคนะครับ แล้วก็จะให้ตัว long wavelength อ่ะผ่านไปไม่ได้ ก็จะเป็นลักษณะของตัว spectral มันก็จะเป็นคล้ายๆสีส้มนั่นเองเนาะถ้าอาจารย์ถามข้อสอบให้ให้นิสิตบอกน่าจะบอกได้ใช่ไหมเนาะนะครับกับมีสองศัพท์เนาะอันนึงก็จะเรียกว่าเอ่อเอา band pass ก่อนละกัน band pass คือสีดำนิสิตเห็นไหม band pass สีดำคือว่าเราต้องการให้แสงมันผ่านเป็นเป็นแถบๆที่เราสนใจนะครับเนี่ยเป็นสีเทาสีดำใน band pass นะครับในขณะที่สีเหลืองคือ notch notch ก็เรียกว่าเป็นตรงข้ามกับ band pass ละกันนะครับก็จะจะให้แสงส่วนใหญ่ผ่านแต่จะมีแค่แสงช่วงหนึ่งเนี่ยที่ไม่อยากให้มันผ่านนั่นเองนะครับก็ notch ตรงข้ามกับ band short ตรงข้ามกับ long เนาะอ่าจบไปแล้วฟิลเตอร์ก็เป็นอย่างที่บอกเป็นเป็นอุปกรณ์กลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งที่สำคัญของของในเรื่องของ wavelength selector นะครับก็จากที่อาจารย์ให้ไปนิสิตก็จริงๆก็น่าจะไปเดี๋ยวพอถ้านิสิตได้โอกาสไปรู้จักฟิลเตอร์อีกในอนาคตเดี๋ยวคำเหล่านั้นเดี๋ยวมันจะโผล่มาอีกเนาะทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งของ monochromator ที่สำคัญเลยนะครับก็ไอ้โทษนะครับของอีกกลุ่มหนึ่งของ wavelength selector ที่สำคัญก็คือ monochromator เนาะทีนี้จริงๆแล้วอ่ะเวลาเวลาคนพูดถึง grating prism หรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว grating กับ prism มันเป็นแค่ส่วนประกอบส่วนหนึ่งแล้วกันที่สำคัญที่สุดแล้วกันของ monochromator นะครับแต่ monochromator ตามคอนเซ็ปต์จริงๆก็คือเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถแยกแยกสาร ไม่ได้ครับผู้ผิดแยกแสงเออแยกแสงได้นะครับ ออกเป็นเอ่อแถบสีเป็นคลื่นเดี่ยวนะครับสุดท้ายเนาะทีนี้หมายว่าแยกแสงออกเป็นแถบแต่สุดท้ายแล้วว่ามันจะมีตัวเดี๋ยวอาจารย์จะให้ฟังต่อมันจะมีตัวที่ทำไปไปเคลื่อนมันอะไปไป define แสงให้ออกเป็นแค่สีเดียวอีกโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเราดูดูภาพนี้กันดีกว่านะครับ ทีนี้ในส่วนประกอบของ monochromator จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีองค์ประกอบหลายหลายส่วน มันจะไม่ได้มีแค่ grating หรือ prism แค่อย่างเดียวเนาะ monochromator จะประกอบไปด้วยอะไรจะประกอบไปด้วยตัว entrance slit มันเป็นช่องช่องให้แสงผ่านก่อนโอเคนะครับ ก่อนที่จะมีเบอร์สองเบอร์สองคืออะไรเบอร์สองจะเป็นเป็นอาจจะเป็นพวกกระจกหรือพวกเลนส์นะครับในการ collimate หรือเป็นในการทำให้แสงเนี่ยมันมันไปตกลงบนเบอร์สามอย่างเหมาะสมนะครับเนาะส่วนเบอร์สามก็จะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเลยของ monochromator นะครับก็คือ prism หรือว่า grating นั่นเองแต่เดี๋ยวอาจารย์จะมาพูดถึง prism และ grating ต่อไปนะครับส่วนเบอร์สี่เป็นองค์ประกอบสำคัญของของตัว monochromator พอพอแสงมันเริ่มแยกออกมาแล้วปุ๊บนะครับมันจะผ่านเบอร์สี่เบอร์สี่คือมันจะไป define แสงออกมาให้เป็นคลื่นเป็นแสงเดี่ยวๆอีกทีหนึ่งจะเรียกว่า focusing element นะครับขอโทษทีครับเมื่อกี้คือเบอร์ห้าเบอร์สี่คือไอตัวเบอร์สี่เนี่ยมันจะไปไปไปส่งแสงจากเบอร์สามเนี่ยไปถึงเบอร์สี่อีกทีหนึ่งว่าอย่างนั้นอันนี้อาจจะงงอาจารย์ขอโทษแต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายค่อยๆอธิบายอีกต่อหนึ่งครับอ่าสรุปก็คือ monochromator เนี่ยมันจะมีองค์ประกอบที่สำคัญทั้งหมดห้า ห้าอย่างนะครับอ่าโอเคครับในในส่วนของ monochromator เนี่ยเดี๋ยวสิ่งแรกที่อาจารย์จะพูดถึงจะพูดถึงเกี่ยวกับเกี่ยวกับ prism นั่นเองเนาะเดี๋ยวอาจารย์ขอแป๊บนึงนะครับเอออ่าโอเคเหมือนที่อาจารย์บอกว่าในใน monochromator นะครับมันจะมีองค์ประกอบที่สำคัญทั้งหมดห้าอย่างเนาะแต่องค์ประกอบที่สำคัญที่สุดก็คือจะเป็น prism กับ grating นะครับทีนี้เหมือนเดิมเลยครับในองค์ประกอบแต่ละอย่างเนี่ยสิ่งที่อาจารย์อยากให้นิสิตได้ทราบไว้เวลาอาจารย์พูดถึงแต่ละอุปกรณ์คือหนึ่งเลยคือว่ามันทำมาจากอะไรบ้างนะครับกับสองเลยคือว่าหลักการที่สำคัญที่สุดของของในองค์ประกอบนั้นน่ะมันคืออะไรนะครับกับสามก็คือว่างานประยุกต์ใช้ที่สำคัญเกี่ยวกับอุปกรณ์นั้นมีอะไรบ้างอย่างเช่นยกอย่างเช่นในกรณีของ prism เนี่ยนะครับเอ่อมันก็เป็นตัวหนึ่งละกันในการใช้ disperse สารให้ออกมาเป็นแถบๆนะครับก่อนที่มันจะเกิดปรากฏการณ์เหมือนที่อาจารย์สอนไปตอนแรกแล้วจะเกิดการ dispersion หรือเกิดเกิดการ refractive นะครับแล้วก็จะไปในในส่วนต่อไปนั่นเองเนาะเดี๋ยวอาจารย์ขอแป๊บนึงนะครับ
อืมอยากกินกุ้งอะ นี่เป็นหัวแดงเป็นเขาใน
โลละแปดพันอะ ตัวละแปดร้อยแต่สมมติเคยจะสั่งอะ
อาจารย์โทษทีพอดีอาจารย์ใส่ใส่
เคยจะ
รายละเอียดมาเยอะเกินไปเลยพยายามจะเรียบเรียงให้เสร็จแป๊บนึงนะครับ
ไม่ได้สั่ง ก็เลยรู้ราคาไงเข้าใจปะเลยจะสั่ง แต่สู้ราคาไม่ไหว
ถ้ามึงรู้ว่ามึงจะสั่งกี่ตัว
ตัวเดียว แต่ไม่อยากลองนะสักตัวหนึ่ง มันน่ากินมากเลยอ่ะ